สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับตัวมิเตอร์ Sanwa ตัวนี้ จะเห็นว่า อยู่กับผมนี่มีสองตัวนะตัวนี้คือตัวที่ผมซื้อนะครับส่วนตัวนี้คือเป็นตัวที่คนที่แนะนำผมให้ผมซื้อเขาซื้อ <laughs> ไม่งงนะ <laughs> คือเจ้าของเครื่องตัวเนี้ยเขาแนะนำให้ผมซื้อคือเขามาให้ผมดูอะไอเราก็เออเห็นมันมันราคาถูกมันมันถูกจังวะแล้วข้างในมันจะเป็นยังไงก็เลยซื้อมาแล้วก็เอามาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูนะ ส่วนเรื่องราคาตอนนี้น่าจะลงถูกลงไปอีกแหละอ่าปัญหาก็คือ เนื่องจากว่า ตัวมิเตอร์ตัวนี้นะครับมันไม่มีฟิวส์เรื่องของเรื่องนะ อันนี้นะครับที่เขาใช้ ผมจะเอามาให้เพื่อนๆดูว่า ถ้าไม่มีฟิวส์แล้วถ้าหาก คุณวัดผิดอ่ะมันจะเป็นยังไงนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาดูข้างในนะฮะอันนี้คือเจ้าตัวเขาไปวัดไฟนะครับโดยการลองอ่ะนะครับลองด้วยความออยากรู้ว่าไฟมันมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะแต่เพื่อนว่าเขาปรับมิเตอร์มาที่ย่านวัดความต้านทานตรงนี้นะแล้วไปวัดไฟฟ้า เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเราไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในคลิปที่ผมทำไว้ครั้งก่อนเนี่ยนะครับจะย้ำเตือนว่าอย่าวัดผิดเด็ดขาดอันนี้ก็คือเขาไปวัดผิดอะนะเดี๋ยวเราไปดูข้างในมันมีสภาพเป็นยังไง พลาสติกมันก็เป็นพลาสติกไม่ค่อยดีนะครับ พลาสติกเขาเรียกอะไรนะพลาสติกกรอบอ่ะไปชั่งกิโลก็ได้ไม่กี่ตังค์นะครับ ราคาราคาถูกพลาสติกแบบนี้ นะ อ่า สภาพข้างในก็ยังดูใหม่เพราะมันของ ของยังใหม่อยู่นะครับของยังซื้อมาใช้ไม่นานนะ เพราะฉะนั้นเรื่องความพลาดเนี่ยมันมันมันเกิดขึ้นได้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเซียนแค่ไหนก็พลาดได้นะเพลอได้ นะ ก็เรื่องแบบนี้มันว่ากันไม่ได้หรอกนะ นี่เลย <laughs> ดูสภาพนะครับอันนี้คือลักษณะการช็อตที่เกิดขึ้นนะ นี่เลยนะครับ ภาษาทั่วๆไปเขาเรียกอะไรนะ อาร์คเหรอครับ อาร์คหรือช็อตอันนี้คือสภาพของสวิตช์นะครับ ทองแดงซึ่งเป็นส่วนที่หน้าสัมผัสสวิตช์ตัวนี้เวลาเราบิดนะครับมันจะมาต่อ ต่ออยู่สามขยักนะครับ มันจะมีแง่งอยู่สามแง่งแล้วเวลาเราบิดมันจะต่อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อย่างเงี้ยนะครับ เวลาบิดไปมันก็จะเคลื่อนไปอย่างเงี้ยนะครับเคลื่อนไปนะ อันนี้ก็ เห็นว่า resistor ชุดนี้ ดำไหม้หมดเลยนะ เส้นทองแดง ตรงนี้ก็ขาด ตรงนี้นะครับ ทองแดงนี่ขาดหลุดลอยออกมาเลยหลุดลอกออกมา ไหม้นะครับ resistor นี่ไหม้หมดเลย มันไม่มีฟิวส์นะครับมันไม่ไม่ ไม่มีฟิวส์ป้องกันให้เลยนะ เพราะฉะนั้น อย่าวัดผิดเด็ดขาดนะครับ หมายถึงว่า อย่าไปตั้งย่านวัด ความต้านทานแล้วไปวัดไฟฟ้านะครับ ตั้งย่านวัดไฟฟ้าไปวัดความต้านทานไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าตั้งย่านวัดความต้านทานแล้วไปวัด ไฟฟ้านะปัญหาเกิดขึ้นแน่นะ นะครับอันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆดู นะครับเป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งนะ สำหรับส่วนใหญ่ถ้าเซียนแล้วก็ หรือถ้าถ้าใช้เครื่องมือเก่งนะ มันก็โอกาสที่จะพลาดเนี่ยมันก็ก็มีนะแต่ว่ามันก็น้อย คือมันพลาดได้ทุกคนแหละนะครับ ผมก็ยังพลาดนะ มันเผลอเลยกันได้ ครับอันนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆดูนะครับ ถามว่ามันถูกมันถูกอ่ะมันช็อตมันพังบางคนก็ไม่เสียดายอ่ะนะครับมัน มันไม่ไม่มันถูกอ่ะ <laughs> จะให้พูดยังไงก็มันถูกพังก็ซื้อใหม่นะครับแต่ว่าถ้าพังบ่อยๆซื้อบ่อยๆก็เป็นหลายตังค์หลายตังค์นะครับเป็นเงินหลายบาท ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้นะ เป็นตัวที่ผมใช้ นะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะอันนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ